สวัสดีจ้ามาจะมาลุ้นน้อยวันที่8กัน ตรวจของวันที่7ก่อนเนาะจ้ะกะเฉพาะจิตเพิ่นออก762กับ95เลขแม่มิลาบ่เข้าได้อจ้ะเด้อ6295ว่าซั่น กาชาด291กับ38 38ตรงนี้นะแต่ของปกติ เข้า83เนาะจ้ะเนาะเข้า83ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเอาหลายน้อยหลายกับ ใหญ่ห้างเนาะตัวเลขหลายก็ได้พี่น้องพิเศษ557กับ69ว่าซั่น6กับ9กับจุดนี้แล้วจะได้ของแม่มิลาสุดปกตินี่ไปเข้าอยู่พิเศษเนาะของแม่มิลาเป็น96ตรงนี้57บ่มีมีเลข7บ่มีเลข5ปกติ142กับ86 86ตัวกลับแล้วจะเด้อของแม่มิลาเป็น4ตัวหน้าเข้าเพราะว่า68ว่าซั่นของเพิ่นออก86วิ่งรูดที่1วิ่งรูดที่8เอามาวางไว้จุดนี้มาเข้าอยู่ของปกตินี่ก็ได้กินขนมเต็มๆเนาะจ้ะเนาะ1กับ8แยกกันอยู่พี่น้องตัวนี้แยกกันอยู่นี่ VP 082กับ23ของปกติของแม่มิลาเป็น82ตรงนี้แล้วจ้ะเด้อ82ตรงหลักเนาะหลัก10หลักหน่วยเป็น82ของเพิ่นออก082ว่าซั่น เลขเข้าหน่อยคู่มานี่พี่น้องเลขเข้าหน่อยคู่เนาะ เอาเข้าแต่68เข้า3883เข้า86เข้า82เนาะจ้ะเนาะลุ้นต่อของวันที่8กันจ้ะพี่น้องบ่มักเข้ากับพานเนาะเอากระดาษเป็นใหญ่หลายออกนอกกล้องพี่น้อง ออกนอกกล้อง ลุ้นต่อจ้ะ ไปได้ซีน้อยอยากไป เอา3น้อยหรือ4น้อยพี่น้องเอาอยากไปซีน้อยก็ไปซีน้อยอยากไปกาชาดน้ำก็ไปกาชาดน้ำอยากไปแต่ พิเศษปกติ VIP ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมันค่อยบ่เปลียงหลัก10หลักหน่วยน้อยร่วมคือจุดนี้ได้6หลัก10ได้6ได้0ได้8หลักหน่วยได้4ได้2ได้3ว่าซั่นจับคู่จ้ะ64 62 04 02 04 02เป็นน้อยร่วมเด้อจ้ะเด้อ จับคู่ให้4คู่ได้จริงจับได้9คู่จุดนี้เนาะเอา ปกติไปได้ทุกน้อยสูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ไปได้ทุกน้อยเข้าทุกมือเนาะพี่น้องมองไหน มองอื่นเขาก็บ่ต้องเอาก็ได้เอาแคปหน้าจอตรงนี้จ้า แคปหน้าจอเดี๋ยวตั้งกล้องเคลื่อนกล้องจักหน้อยกันพี่น้องมันจะบ่ได้เต็มกระดาษ ไม่เป็นไรยกขากล้องขึ้นเนาะเมื่อกี้ตอนตรวจมันเป็นกระดาษแผ่นใหญ่มันบ่หวิด เล่นมันนะจ๊ะ พิเศษหลักสิบหลักหน่วย ปกติหลักสิบหลักหน่วยสำหรับพี่น้องเขามาชมใหม่จากไปน้อยต่อน้อยก็สิเป็นประมาณนี้ สูตรปลดล็อกปนีเปอร์เซ็นต์คือจุดนี้นะจ๊ะเด้อ หลักสิบได้ 6 ได้ 8 ได้ 4 เป็นหลักสิบ หลักหน่วยได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 ว่าซั่น ได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 เป็นหลักหน่วย เอา อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบน จุดนี้จ้ะ หลักสิบได้ 6 ได้ 4 ได้ 5 หลักหน่วยได้ 8 9 0 ว่าซั่น ได้ 6 ได้ 4 ได้ 5 จุดนี้ได้ 6 จุดนี้จะเป็นเลข 4 แล้วจ้ะเด้อ หลักหน่วยได้ 8 ได้ 9 ได้ 0 เลขติดศูนย์งามได้มื้อนี้พี่น้อง สังเกตเบิ่งตัวเลขเด้อ มันมี 69 60 ว่าซั่น เลขที่ชนกัน เอาตัวเบิ้ลจ้ะ ตัวเบิ้ล จัดแต่หม่องนี้ก็ได้กินขนมแม่มลามัก 69 60 80 81 ตัวชอบพี่น้อง บ่รู้ว่าจะมาบ่ เลขเบิ้ล 22 22 จาก VIP ตรงนี้บ่มีเบิ้ลเนาะ บ่มีเบิ้ล ได้ 22 ตัวเดียว วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูด วิ่งรูดอยู่ที่ 6 วิ่งรูดที่ตัวนี้ สี่ตัวหน้าวิ่งรูดได้ มี 6 มี 0 มี 2 มี 4 สี่ตัวหน้าบางทีออกแบบนี้ แบบนี้ วิ่งรูดที่ 6 กับ 4 จัดไว้ 6 กับ 4 นะพี่น้อง วิ่งรูดตรงนี้ จัดอยู่จุดนี้ จุดนี้ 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 มาวางไว้แบบนี้ วิ่งรูดได้ เอา ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอให้เฮงปังๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า